ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อเห็นว่าชัยเหลียนกำลังจะปรากฏตัวขึ้นเฉินเซี่ยงก็ตะโกนเรียกนางด้วยความตื่นเต้น อย่างไรก็ตามเมื่อห้วงมิติเริ่มแหวกตัวเป็นช่องว่างขนาดเล็กมันก็มีพลังสายฟ้าปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่าโดยโจมตีไปยังตำแหน่งที่ชัยเหลียนกำลังจะปรากฏตัว หลังจากที่สายฟ้าฟาดผ่าห้วงมิติที่ผันผวนก็คืนตัวสงบเงียบเฉินเซี่ยงถึงกับอ้าปากค้างด้วยความตกใจและงงงวยโดยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ชัยเหลียน เฉินเซี่ยงเอ่ยเรียกเมื่อไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเขาก็หยิบตราหยกสื่อสารติดต่อหาชัยเหลียนทันที ชัยเหลียนเจ้าได้ยินข้าหรือไม่ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า เจ้ายังปลอดภัยดีหรือไม่ เฉินเซี่ยงยิงคำถามเป็นชุดๆข้าปลอดภัยดีแต่ปัจจุบันข้าถูกค้นพบแล้ว ชัยเหลียนกล่าวแล้วจึงถอนหายใจเฮ้ออยามนี้ข้าไม่สามารถทะลุมิติได้เจ้าอันธพาลน้อยเจ้าจะต้องอดทนรอข้าจำเป็นต้องไปพบเจ้าด้วยวิธีอื่น ตอนนี้เจ้าไม่สามารถมาพบข้าได้อย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงถามมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แม้ข้าจะสามารถเปิดทางผ่านมิติแต่ที่นี่มีพลังลึกลับคอยป้องกันไม่ให้เดินทางข้ามผ่านมิติ ชัยเหลียนกล่าวเมื่อครู่ข้าคิดว่าพลังงานนั้นอาจไม่ได้ค้นพบการเคลื่อนไหวของข้าแต่จนแล้วจนรอดมันก็ได้ค้นพบ ที่นี่มีแรงกดดันมหาศาลเจ้าต้านทานมันได้อย่างไรหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเมื่อรู้ว่าชัยเหลียนยังปลอดภัยดีเขาก็รู้สึกสบายใจ พวกเราเสริมสร้างความแข็งแกร่งและค่อยๆปรับตัวเข้ากับมันอย่างช้าๆชัยเหลียนกล่าวก่อนที่พวกเราจะเข้าสู่โลกัน โลกันเทียนกู่กลุ่มดาวอันเป็นที่ตั้งของพวกเราก็มีแรงกดดันใกล้เคียงกับระดับนี้ ฉะนั้นการปรับตัวของพวกเราจึงไม่ได้ยากลำบากเกินไป เดิมที่กลุ่มดาวที่ตั้งวิหารร้อยบุปผาก็เป็นแบบนี้งั้นหรือ เฉินเซี่ยงอุทาน เจ้าอันธพาลน้อยบางทีพวกเราอาจมีช่วงเวลาแตกต่างกับเจ้าเพราะพวกเราทำการฝึกฝนมานานหลายปีแล้ว ชัยเหลียนกล่าวเรื่องราวที่เกิดมีความซับซ้อนมากข้าไม่อาจอธิบายทั้งหมดได้ภายในเวลาสั้นๆเจ้ารู้แค่ว่าพวกเรามีความเป็นอยู่ที่ดีก็พอแล้ว หากพวกเจ้าอยู่ดีข้าเองก็ค่อนข้างสบายใจ เฉินเซี่ยงกล่าว พวกเราพูดคุยกันเพียงเท่านี้ก่อนหากทำการสื่อสารนานเกินไปพวกเราจะต้องถูกพลังลึกลับโจมตี ชัยเหลียนกล่าวยามนี้ข้าจะกลับไปที่วิหารร้อยบุปผาเพื่อหารือกับคนอื่นๆก่อน จากนั้นพวกเราจะรีบเดินทางไปพบเจ้าโดยเร็ว เฉินเซี่ยงกล่าวหวังว่าจะได้พบพวกเจ้าในเร็วๆนี้ ข้าเองก็เช่นกัน ชัยเหลียนกล่าวก่อนจะตัดการสื่อสารลง ถึงแม้นางจะเป็นห่วงความปลอดภัยของเฉินเซี่ยงแต่นางก็รู้ดีว่าเฉินเซี่ยงมีความสามารถไม่ธรรมดาและเขาควรเอาตัวรอดได้จนกระทั่งพวกนางไปพบ ปัจจุบันเฉินเซี่ยงได้รับการช่วยเหลือจากมหาบรรพการเหยาทำให้เขาสามารถต้านทานแรงกดดันได้ซึ่งเมื่อครู่ชัยเหลียนบอกว่าพวกนางได้มีการเสริมสร้างความแข็งแกร่งจนสามารถปรับตัวเข้ากับบสภาพแวดล้อมของที่นี่ได้นั่นหมายความว่าเขาจะต้องดูดซับพลังงานของที่นี่เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งและปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม ผู้ที่ใช้ชีวิตภายในสภาพแวดล้อมแบบนี้ได้ย่อมมีความแข็งแกร่งไม่ธรรมดา มหาบรรพการเหยากล่าวจะว่าไปแล้วสภาพแวดล้อมของโลกันเทียนกู่ก็ถือว่าไม่เลวทีเดียว ไม่เลวงั้นหรือ สำหรับข้ามันถือว่าเลวร้ายอย่างมหันต์ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยใบหน้าขื่นขม ยามนี้เขาทำได้เพียงดูดซาบปราณพิภพสวรรค์รอบตัวอย่างบ้าคลั่งโดยจะใช้สายสัมพันธ์สวรรค์เร้นลับขัดเกลาก่อนจะไหลเวียนไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย เขาจำเป็นต้องอยู่กับที่เพราะการเคลื่อนที่ในปัจจุบันมีการบริโภคพลังงานอย่างมหาศาลและแม้กระทั่งมหาบรรพการเหยาก็ไม่สามารถให้การสนับสนุนได้ ดูเหมือนว่าโลกันเทียนกู่จะมีขนาดใหญ่กว่ามหานภาศักดิ์อย่างมาก มหาบรรพการเหยากล่าวคาดเดาว่ามันอาจ อาจเกิดจากการหลอมรวมของมิติเวลาเทียนกู่จากหลายๆเส้นเวลา ไม่รู้เลยว่ากว่าที่โลกันเทียนกู่จะเป็นเช่นนี้วิหารกาลเวลาได้ทำอะไรลงไปบ้าง เฉินเซี่ยงกล่าวเขามองว่าโลกันเทียนกู่เป็นสถานที่ที่อันตรายยิ่งยวดเพราะเพียงแรงกดดันจากสภาพแวดล้อมก็แทบจะฆ่าเขาได้แล้ว เมื่อเขาดูดซาบปราณพิภพสวรรค์ของที่เข้าสู่ร่างกายเขาก็พบว่ามันเป็นอำนาจพลังรังสรรค์เช่นกันแต่ทว่าอำนาจพลังรังสรรค์ของที่นี่แข็งแกร่งอย่างมาก เฉินเซี่ยงข้าคิดว่าโลกันเทียนกู่ควรจะรองรับวัฏจักรต่างๆได้มากมาย มหาบรรพการเหยากล่าวขึ้นยามนี้นางมีสมมุติฐานบางอย่างด้วยแรงกดดันจากสภาพแวดล้อมก็มีความเป็นไปได้ว่าโลกันเทียนกู่จะสามารถบีบอัดวัฏจักรต่างๆให้มีขนาดเล็กลงและคงอยู่ในรูปของดวงดาว เฉินเซี่ยงอุทานอย่างประหลาดใจในขณะนั้นเขามองเห็นดาวดวงหนึ่งในระยะไกลที่กำลังเรืองแสงสีน้ำเงินท่านกำลังคิดว่าดวงดาวที่อยู่ในนี้เดิมทีมันเป็นเทวัตถุท้องฟ้าขนาดใหญ่อย่างนั้นหรือ ใช่ หากกลุ่มดาวเข้าสู่โลกันเทียนมันจะต้องถูกควบแน่นอย่างแน่นอน มหาบรรพการเหยากล่าวมันสมควรเป็นเช่นเดียวกับกระบวนการควบแน่นเม็ดยาของเจ้าโดยไม่ว่าสิ่งใดจะเข้าสู่เตาปรุงยาของเจ้าแต่ทั้งหมดจะถูกควบแน่นเป็นเม็ดกลม คุณพระคุณเจ้า เฉินเซี่ยงอุทานอย่างตื่นกลัวอย่าบอกนะว่าแท้จริงแล้วโลกันเทียนกู่เป็นเตาหลอมที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ กลุ่มดาวที่เจ้าพูดถึงก่อนหน้านี้สมควรถูกควบแน่นทันทีหลังจากที่เข้ามาในนี้ มหาบรรพการเหยากล่าวอืมมหากเจ้าสามารถเก็บเกี่ยวดวงดาวของที่นี่ได้มันจะให้การส่งเสริมเจ้าได้เป็นอย่างดี มหาบรรพการเหยาเคยเห็นเฉินเซี่ยงเก็บเกี่ยวกลุ่มดาวของมหานภาศักดิ์มาก่อน ดังนั้นนางจึงรู้ว่าดวงดาวของที่นี่จะมีประโยชน์ต่อเฉินเซี่ยงอย่างไร แน่นอนว่าปัจจุบันเขาไม่สามารถทำอะไรได้เพราะแม้จะขยับตัวก็ยังลำบากมาก พี่สาวต้าเหยาท่านคิดว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกันเทียนกู่ล้วนมีความแข็งแกร่งกว่าข้าหรือไม่ เฉินเซี่ยงถาม เป็นไปได้ มหาบรรพการเหยากล่าวหากสามารถใช้ชีวิตอยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมเช่นนี้ได้ก็สมควรมีความแข็งแกร่งเหนือกว่า เจ้าจริงๆยามนี้เจ้าควรจะเร่งการบ่มเพาะพลังโดยเร็วมิฉะนั้นเจ้าอาจถูกบางสิ่งคุกคามจนเป็นอันตราย เฉินเซี่ยงรู้สึกสับสนอยู่ไม่น้อยเพราะก่อนหน้านี้เขาสามารถกระโดดข้ามมิติกลับไปที่วัฏจักรท้าพิภพได้อย่างผ่อนคลายแต่ทว่าปัจจุบันเขาไม่อาจทำเช่นนั้นได้อีก ดูเหมือนว่าปัจจุบันวิหารกาลเวลาต้องการสร้างทางเชื่อมต่อจากที่นี่ไปยังวัฏจักรท้าพิภพในกรณีนี้มีความเป็นไปได้ว่าวิหารกาลเวลาต้องการทำให้วัฏจักรท้าพิภพเข้าสู่โลกันเทียนกู่ มหาบรรพการเหยากล่าวอย่างใช้ความคิดสำหรับวิหารกาลเวลาสิ่งใดที่อยู่เหนือการควบคุมของคนพวกนั้นก็จะต้องถูกโยนเข้าสู่โลกันเทียนกู่ เกี่ยวกับเรื่องนี้เฉินเซี่ยงไม่สามารถทำอะไรได้เลยเขาพยายามจะติดต่อกลับไปที่วัฏจักรท้าพิภพแต่ก็ทำไม่ได้ ข้าจะลองดูว่าสามารถทะลุมิติภายในโลกันเทียนกู่หรือไม่ เฉินเซี่ยงไม่เคยลองมาก่อนภายใต้สภาพแวดล้อมเช่นนี้หากต้องการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้รวดเร็วก็จำเป็นต้องเข้าสู่ดวงดาวสักดวง ใช่ มหาบรรพการเหยาเห็นด้วยอย่างไรก็ตามการทะลุมิติเป็นเรื่องสุ่มเสี่ยง ฉะนั้นเจ้าจะต้องดำเนินการอย่างรัดกุมที่สุด เชิงสีน้ำเงินในระยะไกลนี้คือดวงดาวที่อยู่ใกล้กับตำแหน่งของเขามากที่สุดณตอนนี้ เขากระตุ้นพลังจากสายสัมพันธ์สวรรค์เร้นลับและสายสัมพันธ์ห้วงมิติหลังจากนั้นจึงได้เหนี่ยวนำพลังจากสายสัมพันธ์กาลเวลาเข้าผสาน เมื่อพลังจากสายสัมพันธ์วัฏจักรทั้งสามหลอมรวมเข้าด้วยกันเฉินเซี่ยงก็ทำการขับเคลื่อนทักษะลับพลังมิติของตระกูลฮั่วครั้นจึงทำการทะลุมิติในทันที เฉินเซี่ยงต้องประหลาดใจเพราะเขาสามารถทะลุมิติได้ง่ายดายมากถึงแม้จะมีระยะทางค่อนข้างสั้น แต่มันไม่ได้บริโภคพลังงานอย่างไรนัก ไม่มีสิ่งใดโจมตีข้า เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างประหลาดใจหรือจะเป็นไปได้ว่าการใช้พลังกาลเวลาช่วยให้หลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับจากพลังลึกลับ ในครั้งที่ชัยเหลียนเปิดทางผ่านมิตินางถูกตรวจจับโดยพลังลึกลับและทำให้ถูกโจมตีขัดขวางแต่การทะลุมิติของเฉินเซี่ยงไม่ได้มีการโจมตีขัดขวางซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ถูกพลังลึกลับตรวจพบ เขาทดลองทะลุมิติอีกครั้งและยืนยันความปลอดภัยได้ ดังนั้นเขาจึงทำการทะลุมิติอย่างต่อเนื่องมุ่งตรงสู่ดวงดาวที่เรืองแสงสีน้ำเงิน เป็นดาวที่มีขนาดใหญ่มากจริงๆหากมองจากลักษณะภายนอกแสงเรืองสีน้ำเงินที่ปรากฏขึ้นนั้นทำให้ดวงดาวนี้ดูคล้ายพระอาทิตย์ที่มีความร้อนแรงแต่เมื่อเข้าใกล้มากขึ้นเฉินเซี่ยงก็แน่ใจแล้วว่าดาวดวงนี้สามารถลงจอดได้ ไม่รู้ว่าที่นั่นจะมีสิ่งใดอาศัยอยู่บ้าง เฉินเซี่ยงรู้สึกกังวลเล็กน้อยเพราะหากดาวดวงนี้มีอสูรร้ายอาศัยอยู่ชุกชุมมันคงเป็นสถานการณ์ยากลำบากสำหรับเขาอย่างแน่นอน ดินแดนที่อุดมไปด้วยพลังงานเช่นนี้ย่อมมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมากมายมหาบรรพกาลเหยากล่าว สำหรับปัจจุบันหากว่าเฉินเซี่ยงไม่ได้รับการสนับสนุนจากมหาบรรพกาลเหยาเขาจะต้องถูกบดขยี้จนร่างกายแตกสลายด้วยแรงกดดันของโลกันเทียนกู่อย่างไม่ต้องสงสัย พวกเราจะต้องตรวจสอบสภาพแวดล้อมของดวงดาวนั้นก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวหวังว่าการเข้าสู่ดาวดวงนั้นจะทำให้ข้าค้นพบวิธีบ่มเพาะพลังที่รวดเร็วกว่า เฉินเซี่ยงคิดว่าการเข้าสู่ดาวดวงนั้นจะทำให้เขาทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎพลังชนิดต่างๆของโลกันเทียนกูได้ดีขึ้นเมื่อถึงเวลานั้นเขาก็จะสามารถค้นหาแนวทางบ่มเพาะพลังที่รวดเร็วได้ หลังจากทะลุมิติอย่างต่อเนื่อง ท้ายที่สุดเฉินเซี่ยงก็เข้าสู่ชั้นบรรยากาศของดวงดาวที่เปล่งแสงสีฟ้าและในทันทีนั้นเขาก็พบกับแรงดึงดูดที่รุนแรง ดาวดวงนี้แข็งแกร่งเกินไป เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นขณะนี้เขากำลังร่วงหล่นอย่างรวดเร็วและไม่สามารถทำการทะลุมิติกลับขึ้นด้านบนได้ ในช่วงเวลาฉุกเฉินกระจกเทพหกวิถีได้ปะทุพลังลงไปยังทิศทางเบื้องล่าง โดยอาศัยแรงผลักดันพยุงตัวเอาไว้บนอากาศ หลังจากทรงตัวได้ดีแล้วกระจกเทพหกวิถีก็ค่อยๆร่อนลงอย่างช้าๆขณะนี้เฉินเซี่ยงพบว่าแรงกดดันมีความแข็งแกร่งมากขึ้นแม้จะได้รับการสนับสนุนจากมหาบรรพกาลเหยาแต่เขายังรู้สึกอึดอัดอย่างมาก ยิ่งดวงดาวมีความแข็งแกร่งมากเท่าไรแรงกดดันก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้น มหาบรรพกาลเหยากล่าวชัดเจนว่าดวงดาวนี้เกิดขึ้นจากการควบแน่นของกลุ่มดาวจริงๆ ต้องทราบด้วยว่ากลุ่มดาวหรือดาราจากแต่ละแห่งล้วนเต็มไปด้วยดวงดาวนับไม่ถ้วนและว่ากันว่ากลุ่มดาวขนาดใหญ่มีดวงดาวกว่าพันล้านดวงอยู่ภายใน หากมีกลุ่มดาวขนาดใหญ่ถูกควบแน่นกลายเป็นดวงดาวในโลกันเทียนกู่เฉินเซี่ยงก็ไม่อาจจินตนาการได้เลยว่าดวงดาวนั้นจะทรงพลังเพียงใด ไม่รู้ว่าเดิมทีดวงดาวนี้เป็นกลุ่มดาวระดับใด หากมันเป็นเหมือนอาณาเขตดาราสวเรนและถูกควบแน่นให้กลายเป็นดวงดาวมันก็น่ากลัวเกินไปจริงๆเฉินเซี่ยงกล่าวในยามนี้การยืนอยู่บนกระจกเทพหกวิถีก็ยังเป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับเขาเนื่องจากมันมีแรงกดดันถาโถมเข้ามาจากรอบๆตัว โลกันเทียนกู่สมควรเป็นไปตามสมมุติฐานของข้าหลังจากเข้าสู่โลกันเทียนกู่ทุกสิ่งอย่างจะต้องถูกบีบอัดและควบแน่น มหาบรรพการเหยากล่าวเจ้าควรจะรู้สึกได้ชัดเจนว่าตัวเองกำลังถูกบีบอัดให้กลายเป็นวัตถุทรงกลมด้วยแรงกดดันที่ถาโถมมาจากทุกทิศทางรอบตัว เพราะเหตุนี้เมื่อกลุ่มดาวขนาดใหญ่เข้ามาในโลกันเทียนกู่ดวงดาวในนั้นจะค่อยๆเคลื่อนที่ไปกระจุกตัวที่ใจกลางจากนั้นจึงถูกควบแน่นจนกลายเป็นดวงดาวใหญ่เพียงหนึ่งเดียว เฉินเซี่ยงพยักหน้าหลักการของมันคล้ายคลึงกับกระบวนการปรุงยาจริงๆดูเหมือนสภาพแวดล้อมของโลกันเทียนกู่จะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นภายในเตาปรุงยา อันที่จริงเฉินเซี่ยงก็เคยสกัดกลั่นอาณาเขตเทพต้นกำเนิดให้กลายเป็นเม็ดยาแต่ภายหลังเม็ดยานั้นได้เกิดการระเบิดตัวและกลายเป็นวัฏจักรท้าพิภพในท้ายที่สุด จะเห็นได้ว่ามันเป็นกระบวนการที่คล้ายคลึงกันจริงๆเฉินเซี่ยงเมื่อไปถึงข้างล่างเจ้าจะต้องระวังตัวให้มากที่สุด มหาบรรพการเหยากล่าว เฉินเซี่ยงมองดูวงแหวนที่นิ้วมือของตนนี่คือจิตวิญญาณของมหาบรรพการเหยาแม้จะดูเป็นดวงวิญญาณขนาดเล็กแต่นางสามารถใช้พลังวิญญาณสนับสนุนเขาได้เป็นระยะเวลานานมาก ต้องทราบด้วยว่ามหาบรรพการเหยาถูกผนึกประทับมานานหลายปีและปัจจุบันนางไม่มีร่างกายทว่านางมีพลังวิญญาณและอำนาจพลังที่ทรงพลังสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าหลักฐานพลังขอบเขตบรรพการนภาศักดิ์มีความแข็งแกร่งมากเพียงใด ใช่เหลียน ใช่เหรียญที่อยู่ในโลกันเทียนกู่สามารถห่อทะยานและเปิดทางผ่านมิติได้ดูเหมือนนางเองก็แข็งแกร่งมากเช่นกันเฉินเซี่ยงพึมพำในใจเขาคิดว่าหากตนเองไปถึงวิหารร้อยบุปผาเขาจะไม่ต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างไรนัก ผ่านไปไม่นานกระจกเทพหกวิถีก็ลงจอดบนพื้นดินที่เป็นสีเหลือง ครั้งที่อยู่นอกจากชั้นบรรยากาศดวงดาวนี้มีการเปล่งสีฟ้าแต่หลังจากเข้ามาด้านในเฉินเซี่ยงก็ไม่ได้พบเห็นพลังงานที่มีแสงสีฟ้า มีความเป็นไปได้ว่าแสงสีฟ้านั้นมาจากม่านพลังที่ดวงดาวปลดปล่อยออกมาหรือไม่ก็เป็นรัศมีแสงของพลังงานบางชนิด เฉินเซี่ยงข้าเกรงว่าโลกันเทียนกู่อาจเป็นสถานที่สุดท้ายของพวกเรา จู่ๆมหาบรรพการเหยาก็กล่าวขึ้นยามนี้ข้าเริ่มรู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้น่ากลัวเกินไปแม้ข้าจะบ่มเพาะกายเนื้อขึ้นมาได้แต่การจะใช้ชีวิตอยู่ในนี้อาจไม่ใช่เรื่องง่าย นี่ท่านเพิ่งจะรู้สึกอย่างนั้นหรือ ข้ารู้สึกแบบนั้นตั้งนานแล้ว เฉินเซี่ยงกัดฟันกล่าวหลังจากออกเดินได้เพียงสองสามก้าวเขาก็รู้สึกหมดเรี่ยวแรงและไม่สามารถย่างเท้าก้าวเดินได้อีก เขาสัมผัสได้ว่าที่นี่มีพลังงานหนามากกว่าเดิมและดูเหมือนจะเป็นอำนาจพลังรังสรรค์ที่ถูกบีบอัดจนมีความเข้มข้นมากขึ้น ปัจจุบันเฉินเซี่ยงสามารถดูดซับพลังงานเข้าสู่ร่างกายได้แต่หลังจากที่พลังงานเข้าสู่ร่างกายมันก็ทำให้เขาต้องแบกรับแรงกดดันมากขึ้นส่งผลให้การขัดเกลาพลังงานและการบ่มเพาะพลังทำได้ไม่สะดวกราบรื่น เฉินเซี่ยงลงนั่งขัดสมาธิพยายามทำการบ่มเพาะพลังอย่างจริงจังแต่หลังจากเริ่มกระบวนการบ่มเพาะเขาก็รู้สึกปวดแปลบไปทั่วร่างกาย อำนาจพลังรังสรรค์ที่หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเขามีแรงกดดันมากเกินกว่าเขาจะต้านทานไว้ได้ บ้าจริงข้าไม่สามารถบ่มเพาะพลังภายใต้สภาพแวดล้อมแบบนี้ได้ ค้นหาผืนป่าและดูว่ามีสมุนไพรหรือไม่ มหาบรรพกาลเหยากล่าวสมุนไพรล้วนเจริญเติบโตด้วยการดูดซับพลังงานซึ่งพลังงานที่สั่งสมอยู่ภายในสมุนไพรหลายๆชนิดมักเป็นพลังงานที่อ่อนโยนมาก ใช่หากนำสมุนไพรมากลั่นปรุงเป็นเม็ดยาก็จะบ่มเพาะพลังได้ง่ายขึ้น เฉินเซี่ยงพยักหน้าปัจจุบันเขามีเพียงทางเลือกเดียวเท่านั้น แม้ว่าปราณพิภพสวรรค์ของที่นี่จะแข็งแกร่งมากแต่มันก็เป็นพลังงานที่ขุ่นมัวโดยจำเป็นต้องขัดเกลาให้บริสุทธิ์และด้วยแรงกดดันภายในพลังงานก็ทำให้เป็นปัญหาในการขัดเกลาพลังงานของเฉินเซี่ยง ระหว่างนั้นชัยเหลียนก็ได้ติดต่อหาเขาอีกครั้ง เจ้าอันธพาลน้อยตอนนี้เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ชัยเหลียนถาม ข้าไม่เป็นไรปัจจุบันข้าเข้ามาในดาวเคราะห์ที่มีแสงสีฟ้า เฉินเซี่ยงพยายามอธิบายเกี่ยวกับลักษณะของดวงดาวที่เขาลงจอดอย่างละเอียด โดยกังวลว่าชัยเหลียนจะไม่สามารถระบุตำแหน่งปัจจุบันของเขาได้ อย่างไรก็ตามชัยเหลียนเคยเกือบจะเข้าถึงตำแหน่งของเฉินเซี่ยงแล้ว ดังนั้นนางจึงรู้ว่าเฉินเซี่ยงอยู่ตรงไหนของโลกันเทียนกู่ขณะที่ดวงดาวที่มีแสงสีฟ้าก็ค่อนข้างโดดเด่น ข้าหารือกับคนอื่นๆเรียบร้อยแล้วและข้อสรุปที่ได้ก็คือข้าจะเป็นคนไปรับเจ้า ชัยเหลียนกล่าวข้าถือเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งอันดับต้นๆของวิหารร้อยบุปผาดังนั้นคนอื่นๆจึงให้ข้าไปรับตัวเจ้า จริงสิชัยเหลียนปัจจุบันใครเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในวิหารร้อยบุปผา เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เรื่องนี้ข้าไม่สามารถระบุได้ทุกๆคนทำการบ่มเพาะพลังอย่างหมั่นเพียรมิฉะนั้นพวกเราจะไม่สามารถใช้ชีวิตในสถานที่แห่งนี้ได้ ชัยเหลียนกล่าว เป็นเช่นนี้เองหรอกหรือชัยเหลียนว่าแต่เจ้าต้องใช้เวลาเดินทางนานแค่ไหน เฉินเซี่ยงถาม คิดว่าจะต้องใช้เวลาหลายสิบวันเป็นอย่างต่ำ ชัยเหลียนกล่าวพลางถอนหายใจโลกันเทียนกู่กว้างใหญ่มากปัจจุบันข้าทำได้เพียงเหาะทะยานไปหาเจ้าและการเหาะทะยานก็ไม่ได้มีความเร็วสักเท่าไหร่ เข้าใจแล้วเอาเป็นว่าข้าจะอดทนรอเจ้า เฉินเซี่ยงกล่าว ข้าจะเริ่มออกเดินทางทันทีพี่ชายเฉินข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกินข้าหวังว่าจะได้พบเจ้าในเร็วๆนี้ กล่าวจบชัยเหลียนก็ตัดการสื่อสารทันที เฉินเซี่ยงมองดูตราหยกสื่อสารด้วยความตกใจเล็กน้อยเขาสงสัยว่าผู้พูดยังเป็นจักรพรรดิบัวสวรรค์เก้าสีอยู่หรือไม่เพราะถ้อยคำเมื่อครู่ดูเหมือนจะเป็นการพูดของบุคลิกเหลียนเอ๋อ เฉินเซี่ยงเก็บตราหยกสื่อสารก่อนจะเงยหน้ามองดูแผ่นฟ้าสีแดงเพลิงและกล่าวว่าข้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นโดยเร็วที่สุด
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ